ครับสวัสดีคนดูทุกๆคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่อง MUMMY CHANNEL อีกคือเก่าเหมือนเดิมเนาะ มื้อนี้ MUMMY CHANNEL มาเล่นเกมนี้ อะไรเนี่ย chu Tycoon เกมนี้ก็อยู่ในค่ายของ spadegaming เนาะ แอดเริ่มหลงรักค่ายนี้แล้ว แอดกะว่าค่ายนี้เล่นแล้วแตกดีเนาะ PG มันเริ่มเกลือแดงนิดๆเนาะ เดี๋ยวนี้ PG มันอัปเดตใหม่ภาพมันสวยอย่างสวยภาพแจ่ม แต่ว่ายักเกลือแดงนิดนึง <laughs> ถ้าไพ่ดวงดีกะเล่นแตกอยู่คือเก่าหั่นล่ะเนาะ อัดทุนมาที่ 1,000 บาทนะคะ ใส่ bet ไปที่ 40 บาทสำหรับเกมนี้ชุบ มาเป็นยังไงเอ่ย ไปดูกันจ้า โอ้โห scatter ลง 2 ตัว มาอีกไหมแหวนได้ที่ 10 บาทอะ scatter 1 ตัว หมู 3 ตัว 31 บาทนะคะทุกคน โอ้โห ได้อยู่ 33 บาท โอเค ไปจ้ะ scatter อีกแล้ว ขอ 3 ตัวสิ 3 ตัวแบบเจ๋งๆสิ Y เชื่อมที่อะไรเอ่ย K ได้ที่ 80 โอ้โห ดอกนี้สวยเนาะ 80 บาทเนี่ยทุกคน เชื่อมใหม่อีกเอ่ย โอ้โห แหวน 10 บาท ชึบ Y 2 ตัว โอ้โห big ชนะ ว้าว big ชนะที่ J เนาะ ได้ที่เท่าไหร่เอ่ยทุกคน 820อ่ะไปต่อจ้ะ สุดยอด ชึบ ขอให้ปังแบบนี้จนตลอดเลยนะ มา ชึบ โอ้ scatter ลงทุกคน scatter ลงแล้วจ้า trigger free spin เนาะ โอ้โห เข้า trigger free spin อลังการงานสร้างมาก สวยมาก เนี่ย แอดชอบ free spin ของเกมนี้อ่ะ เป็นวายแบบขยายเต็มเลยนะทุกคน นั่นไง feature ชนะรางวัลอยู่ข้างบนนะคะทุกคน อ่ะ เหลือ 4 เหลือ 3 เหลือ 2 เหลือ 1 โอ้โห big ชนะนะคะทุกคนดอกนี้ big ชนะที่เท่าไหร่เอ่ย ไปแล้วรางวัลของแอด ไปแล้ว 1,565 อ่ะ ครั้งสุดท้ายไม่ได้นะ ได้มาทั้งหมด 2,160 บาทจ้า โอ้โห เป็น 3,200 แล้วทุน 1,000 ของแอด แต่ว่าแอดยังไม่หยุดหรอกนะ <laughs> แอดขอเล่นต่ออีกหน่อย อ่ะขยับ bet ใส่ที่ 60 บาทเนาะขยับ bet ขึ้นอีกจักหน่อย เผื่อว่าดวงจะปังเนาะ scatter 2ตัว ได้อีกไหม scatter ลงช่วยอีกไหม โอ้โห วายลงดีมาก 3 ตัว เสียดายที่ไม่ตุ้มเนาะ วายตั้ง 3 ตัว ชุบ มา ต่อจ้ะ โอ้โห scatter 1 โอ้โห ดอกนี้เคสวยมาก 202 บาท โอ้โห ไปจ้า ชุบ หมูเชื่อมที่ 9 นะคะ ได้มาที่ โอ้โห เยอะอยู่ 390 โอเค ไปจ้ะ สองตัวอีกแล้ว scatter 3ตัวเลยดีบอ <laughs> ขอ scatter อีกครั้งหนึ่งดอกเดี๋ยวจบเลยเนาะ <laughs> จะมาไหมเนาะ ชึบ โอ้โห แหวน 15 บาทจ้า โอ้ อันนี้อะไรก็ไม่รู้ 15 บาท ต่อจ้ะ พี่ขอหน่อยนะ โอ้โห ได้วายมา2ตัวเนาะ ได้มาที่ 45 โอเคจ้ายังดี คิว 37 โอ้ เกือบโดน scatter มา ชึบ เข้าไหม เข้าอีกไหมเอ่ย ไปจ้า ชึบ อ้อ จังใดก็อย่าลืมกิจกรรมของแอดเนาะใกล้มือเข้ามาแล้ว วันที่ 19 มื้อนี้ก็วันที่ 17 แล้วเนาะ โอ้ วันนี้วันหวยออกนี่หว่า แอดจะถูกหวยไหมเนี่ย <laughs> ขอให้ทุกคนดูทุกคนที่เป็นแฟนเพจ เป็นผู้ติดตามของแอด ขอให้ถูกหวยกันในวันนี้เนาะ <laughs> โอเคจ้าดอกนี้ โอ้โห ได้มาที่ 337 บาท โอเค ไม่ใช่แค่คนดูนะคะ ขอให้คนดูของแอดทุกคนถูกหวย รวมทั้งแอดด้วยนะคะ <laughs> เนาะ แอดก็อยากถูกเหมือนกันละถูกหวยนะเนาะ ชึบ อย่าลืมนะคะ กิจกรรมน่ะ ใกล้เข้ามาแล้ว หนึ่งในผู้โชคดีคนนั้นอาจเป็นคุณนุ่นดิ เนาะ อ่ะ ดูที่เกมกันต่อจ้ะ ชึบ ล่าสุดเหลือ 2,000 โอ้โห หมดไป 1,000 แล้วนะทุกคน ฟังเว้ากดไปเรื่อยๆ เบิดไปละ 1,000 มา ดอกนี้เท่าไรเอ่ย 15 บาท โอ้ยังดี ไปจ้ะ โอ้ อะไรตูมเนี่ย ไม่ตูม 75 อ่ะยังดี เพิ่มไปเรื่อยๆเนาะ ชึบ มาอีกไหม โดนอีกไหม โอ้โห เงียบจ้ะ โอ้ เงียบอีกแล้ว ชึบ เท่าไรเอ่ย วาย2ตัว อ่ะ 54 บาท โอเคจ้ะ ชึบ ไป ต่อจ้า โอ้ โอ้โห ไม่เชื่อมเลย โอ้โห ดอกนี้ K โอเค 225K เน้นๆ ชึบ มา ขอทีเธอ โอ้ 2ตัวละ scatter ขอ scatter อีกครั้ง อีกครั้ง ลงไหม โอ้โห 2ตัว ชึบ มา เงียบเกิน อ่ะ หยุดไว้เท่านี้ก่อนเนาะ หยุดไว้ที่1,000 เนาะ หมดไปแล้ว 2,000 ที่แอดได้มา หยุดทุนแอดไว้ดีกว่าเนาะ คันไพ่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง MUMMY CHANNEL เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะ หยุดไว้ดีกว่า เงียบเกินเนาะ <laughs> เดี๋ยวเบิด เอาไว้เจอกันใหม่ EP หน้าจ้า